สวัสดีครับพบกับผมทูนทางช่องฟอร์ดภัทรโชคอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาชมเจ้าตัว Everest Titanium Plus 4x2 นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกรุ่นนะครับเป็นรถที่ยอดฮิตเลยนะครับเป็นรถที่ขายดีที่สุดนะครับในยุคนี้แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว SUV นะครับต้องบอกเลยว่า Everest Titanium Plus คันนี้ทั้งสวยแล้วก็ มาพร้อมกับเทคโนโลยีการขับขี่ชั้นสูงอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ safety ต่างๆนะครับมีมาให้ครบจบเลยนะครับคันนี้สำหรับเจ้าตัว Everest Titanium Plus 4x2 คันนี้นะครับราคาจัดจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 1,724,000 บาทนั่นเองนะครับแต่คันข้างหลังผมนี้นะครับจะเป็นสีขาวมุกนะครับจะมีค่าสีเพิ่มจากราคาตัวรถอีก 12,000 บาทนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Everest Titanium Plus 4x2 คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 2.0 ลิตรนั่นเองนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Everest Titanium Plus คันนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Everest คันนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบเทคโนโลยีช่วยขับขี่ชั้นสูงอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องแบบ 360 องศารอบคันนะครับมีมาให้นะครับแล้วก็ระบบ ควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบ Stop and Go นะครับมีมาให้ครบเลยนะครับแล้วก็ระบบ ควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางการเดินรถนะครับระบบ เตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับแล้วก็ระบบตรวจจับคนเดินถนนพร้อมด้วยระบบเบรกอัตโนมัติมีมาให้ครบเลยนะครับคันนี้เป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ให้นะครับถุงลมนิรภัย 7 ลูกด้วยกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Everest Titanium Plus คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Everest คันนี้นะครับมีอะไรหล่อๆกันบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้ลูกค้าเน้นเป็นเดิมๆนะครับเน้นเป็นเรียบหรูดูแพงนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Everest คันนี้นะครับด้านหน้านะครับก็จะตกแต่งโดยโทนของโครเมียมนั่นเองนะครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเทากาไฟนะครับแล้วก็ตัด โลโก้ขอบโลโก้ต่างๆนะครับเป็นโครเมียมนะครับฟอนต์ตัวอักษรเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมเช่นกันนะครับรองพื้นด้วยสีน้ำเงินนะครับมีกล้องด้านหน้ามาให้นะครับตัวนี้ แล้วก็ไฟหน้านะครับเป็นแบบ multi-reflector แบบ LED นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโครมเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีไฟวิ่งกลางวันนะครับเป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่แบบ LED มาให้นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็เล่นขอบนะครับเป็นโครเมียมนะครับสำหรับเจ้าตัวไทเทเนียมพัทนะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับมีมาให้นะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีมาให้นะครับผมชายกันชนด้านล่างนะครับเป็นสีเงินนะครับตัดกับตัวสีขาวมุกนะครับทำให้รถดูโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับว่ามีอะไรสวยๆกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Everest Titanium Plus คันนี้นะครับผม ด้านข้างนะครับตัวนี้คิ้วล้อของเขาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีขาวมุกมาเลยนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยให้ความสปอร์ตหรูหรานะครับแล้วก็ล้อแม็กนะครับเป็นลาย ก้านนะครับขนาด 20 นิ้วนั่นเองนะครับมาพร้อมกับสเปคยางนะครับของ กูสเยียนะครับ 255/55R20 นะครับล้อแม็กก็จะเป็นสีเทากาไฟนะครับ ปัดสีเงินนะครับทำให้รถดูโดดเด่นนะครับ มีน็อตให้ด้วยนะครับ 6 รูนะน็อตนะ แข็งแรงทนทานนะครับ ระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อนะครับ มาพร้อมกับระบบช่วงล่างแบบ monotube นะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยงามและก็นุ่มนวลนะครับ นี่เลยนะครับ แก้มข้างนะครับ พร้อมครีบระบายความร้อน แล้วก็โลโก้คำว่า Bi-Turbo นะครับ ตัดขอบด้วยสีเงินนะครับ สวยงามนะครับราวหลังคาด้านบนนะครับเป็นสีเงินนั่นเองนะครับ สวยงามหรูหรานะครับ กระจกมองข้างนะครับ ในรุ่นไทเทเนียมพัทเนี่ยกระจกมองข้างของเขาจะเป็น สี โครเมียมนะครับ ตัดโครเมียมนะครับ เป็นข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีดำตัดโครเมียมสวยงามหรูหรามากๆนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED มีกล้องด้านข้างให้นะครับ ไฟส่องสว่างข้างตัวรถมีมาให้ เซ็นเซอร์เตือนมุมอับนะครับ เตือนจุดบอดนะครับ ผมมีมาให้นะครับ มือเปิดก็จะเป็นสีโครเมียมมาให้นะครับ มาพร้อมกับ ระบบ กุญแจแบบ smart key นะครับ เปิดปิดง่ายดายนะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ โลโก้คำว่าไทเทเนียมก็จะเน้นเป็นโครเมียมอีกเช่นกันนะครับ บันไดนะครับ บันไดข้างก็จะเป็นสีดำตัดขอบสีเงินนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรหล่อๆกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Everest Titanium Plus 4x2 คันนี้นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์แล้วก็ไฟเบรกแบบ LED ดวงที่ 3 ให้ที่ตรงสปอยเลอร์เลยนะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านล่างนะครับที่ปัดน้ำฝนท้ายนะครับ ก็จะมีมาให้นะครับ กระจกด้านหลังนะครับ แล้วก็โลโก้คำว่า Ford นะครับสำหรับเจ้าตัว Everest เนี่ยครับ Titanium Plus เนี่ยไฟท้ายของเขาเนี่ยจะสวยมาก ผมชอบมากๆเลยไฟท้ายของเขาจะเป็นแบบ LED ต่อๆกันนะครับ เหมือนกับในรถสปอร์ตเลยนะครับ สวยงามหรูหรามากๆนะครับ แล้วก็ นี่โลโก้คำว่า Everest นะครับ เป็นสีโครเมียมอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็กล้องส่องถอยนะครับ ทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดนะครับทำให้รถเนี่ยสามารถถอยจอดได้อย่างปลอดภัย และก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของโลโก้คำว่าไทเทเนียมก็มีมาให้นะครับ นี่เซ็นเซอร์นะครับ ไฟสปอตไลท์นะครับขณะถอยนะครับมีมาให้นะครับ แล้วก็ชายกันชนท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับทำให้รถดูโดดเด่นดูสวยงามมากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้นะครับ ผมบอกเลยว่า Everest Titanium Plus คันนี้นะครับ ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนนะครับ ทั้ง สถานการณ์ถนนขรุขระถนนเรียบถนน ลูกรังนะครับ Everest Titanium Plus 4x2 เอาอยู่แน่นอนนะครับสำหรับรถที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสำหรับคุณที่มีครอบครัวใหญ่นะครับ ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่มาครบจบแบบนี้นะครับ เพื่อคนรักที่คุณห่วงใยที่นั่งอยู่ท้ายรถกับคุณนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องฝากลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทูลทางช่องฟอร์ดภัทรโชคด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปรถยนต์ฟอร์ดสวยๆจากทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับและอย่าลืมนะครับรถเอเวอเรสต์เรามีพร้อมส่งมอบทุกรุ่นทุกสีนะครับไม่ต้องกังวลว่าจองมาแล้วจะไม่มีรถนะครับ สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับผมได้ทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ